ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของทรัพย์ที่เมตตาไว้วางใจให้เราดูแลดำเนินการตลาดทรัพย์สินของท่าน ขอขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ไว้วางใจให้เราคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคุณ ขอขอบพระคุณธนาคารผู้ให้บริการด้านสินเชื่อที่ให้การสนับสนุนบ้านที่ดินแม่สายเชียงรายด้วยดีเสมอมา ขยัน ซื่อสัตย์ มีระเบียบวินัยความรับผิดชอบ ทำสิ่งใดก็สำเร็จ ขอขอบพระคุณครับ